เราใช้พี่อ้อไปซื้อ นี่ไปซื้อนมเย็นให้นะครับ นี่เราใช้พี่อ้อไปซื้อนมเย็นนะ เออ ให้พี่อ้อจ่ายเงินไปก่อน แล้วทีนี้ สิ่งที่เราจะทำคืออะไร มากลับมาที่ House Meeting เรา กลับมาที่ House Meeting เรานะครับ ใช้พี่อ้อไปซื้อนมเย็นเมื่อกี้ แต่เวลาผมจ่าย ผมจะจ่ายด้วยอะไร นี่ ผมจะจ่ายด้วย TP Bonus นี่ครับ นี่ TP Bonus เห็นไหมร้านช็อปของพี่อ้อ เนี่ยเดี๋ยวเราจะสแกนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสแกนเข้าไปใน QR code แล้วมันจะเข้าไปที่ Shop and Pay แล้วผมก็จะจ่ายเงินในเป็น TP Bonus ใน Shop and Pay เท่านี้ครับ นมเย็นก็จะมีคะแนนทันทีครับ นี่แหละครับ
จ่ายไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ยังไม่ได้จ่าย นี่เท่าไหร่นมเย็น
30
30 เดี๋ยวจะจ่ายให้ 30 นะ เดี๋ยวจะจ่ายเข้านี่สแกนตรงนี้ โอเค